สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะวันนี้ลูกศิษย์มาหาอีกคนแล้วนะครับเมื่อวานมาหาคนหนึ่งไปแล้ววันนี้มาหาอีกคนหนึ่งอันนี้เบอร์ 002929 นะครับน้องแก๊ปนะครับน้องแก๊ปอยู่โรงเรียนอะไรลูก
นวมินทร์
นวรินทร์ขึ้นชั้นไหนครับ ขึ้นม.2 ครับนวรินทร์อยู่ไหน
อยู่แถว
สัมภากรอยู่จังหวัด อยู่ในกรุงเทพเหรอครับโอเค น้องแก๊ปคนนี้ให้พิเศษนะครับอันนี้หน้ากากไม่ใช่หน้านะครับไม่ใช่หน้ากากจีนน้องแก๊ปเห็นไหมที่เขาเปลี่ยนหน้ากาก พลาสติกนะครับคนนี้เก่งนะครับแล้วก็จะลองเอาไปส่วนหน้ากากจีนคนถามมาอาจารย์เลิกทำยังตอนนี้ครูเลิกแล้วนะครับให้เด็กๆทำดูนะครับ ครูคงไม่ไปก้าวก่ายอะไรเขามากแต่นี่เป็นหน้ากากไม่ใช่หน้าที่ครูทำขึ้นมาลองให้น้องแก๊ปนะครับลองใส่ดูน้องแก๊ปว่ามันไปจะเป็นยังไงแต่คิดว่าฝีมือน้องแก๊ปน่าจะทำได้ เมื่อกี้ฝากน้องแก๊ปไปแล้วว่าถ้าทำเก่งแล้วอย่าลืมคนจนด้วย ไอ้พวกที่เป็นแล้วก็ปานีเด็กคนจนๆมีเยอะอย่าคิดแพงอย่างเงี้ยหน้ากากจีนก็ขึ้นไปอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวจะฝากน้องแก๊ปส่วนอาจารย์สมศักดิ์คงไม่ทำแล้วนะครับหน้ากากจีนเราจะให้น้องแก๊ปช่วยหน่อย เมื่อกี้ฝากน้องแก๊ปน้องแก๊ปอย่าลืมคนจนนะลูก รู้นะสอนก็ไม่ต้องถึง50,000 60,000ก็สัก100 200อย่าเกินพันอ่ะดีส่วนไอ้นี่ลูกศิษย์คนที่ส่งงานครบนะครับ3อย่าง ได้ไพ่บินฟรีนะครับปกติครูขายแผ่นละ20สำหรับลูกศิษย์ให้ฟรีนะครับไม่มีเงื่อนไขนะครับแต่ปิดรับแล้วนะครับไม่ต้องสมัครแล้วนะครับอันนี้ให้ฟรีน้องแก๊ปเข้าใจไหมครูไปดูมาโอเคน้องแก๊ปสวัสดีผู้ชมหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ